สวีราสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT เรื่องราวของแมเรียน พนักงานสาวที่แอบขโมยเงินของหัวหน้าและหนีไป ปลายทางการหนีของเธอนั้นจะมีอะไรรอคอยอยู่ ติดตามรับฟังได้ใน ไซโค เป็นหนังเก่าปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ เปิดเรื่องมาที่แอริโซนา ณ โรงแรมแห่งหนึ่งเราจะได้รู้จักกับแมเรียน และหนุ่มคนรักของเธอ แซม ทั้งสองคนมักจะแอบมาหากันอยู่บ่อยๆ ในเวลาพักเที่ยงแซมเขาต้องชดใช้หนี้สินให้พ่อที่ตายไป แถมยังต้องส่งค่าเลี้ยงดูให้เมียเก่าอีกด้วย เนื่องจากปัญหาการเงินเหล่านี้ทำให้ทั้งสองคนยังไม่สามารถแต่งงานกันได้ แต่แมเรียนไม่อยากหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้ว เธออยากแต่งงานจริงๆจังๆสักที แซมเองก็อยากทำแบบนั้นเช่นกัน แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อม ก็เลยยังแต่งไม่ได้ พอหมดเวลาแห่งความสุข แมเรียนก็กลับไปทำงาน แถมในวันนี้เจ้านายของเธอก็ขายบ้านได้หลังหนึ่งคนที่มาซื้อเนี่ยก็รวยมากนะครับ จ่ายเงินสดซะด้วย ในราคา สี่หมื่น เหรียญ สี่หมื่น เหรียญในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเงินมันเยอะขนาดนี้ เจ้านายก็เลยสั่งให้แมเรียนเอาไปฝากธนาคาร อย่าเก็บไว้นี่เลยกลัวหาย แมเรียนจึงขอตัวลาไปธนาคาร และจะขอตัวกลับไปพักผ่อนที่บ้านด้วย แต่พอแมเรียนไปถึงที่บ้าน เธอก็หอบเสื้อผ้าเตรียมตัวจะหนี เธอจะเก็บเงินไว้ใช้เองนะครับจากนั้นเธอก็ออกเดินทางไปหาแซมคนรักของเธอ เพื่อจะเอาเงินที่ขโมยมาไปใช้หนี้และหนีไปอยู่ด้วยกันสองคน แต่ก่อนที่เธอจะขับรถออกนอกเมือง เจ้านายของเธอก็ผ่านมาเห็นพอดี พี่แกก็สงสัยว่าแมเรียนจะออกนอกเมืองไปทำอะไร แมเรียนเห็นแบบนั้นก็กระวนกระวาย รีบขับรถหนีทันที ด้วยความที่แซมคนรักของเธอเนี่ยอยู่ต่างเมืองนะครับ และไกลมาก แมเรียนก็เลยจอดรถนอนข้างทางซะเลย ตำรวจคนนึงผ่านมาเห็นจึงเข้าไปสอบถามเธอคือแมเรียนเนี่ยมีพิรุธมากนะครับ จะขับรถหนีอย่างเดียว ตำรวจก็เลยขอเช็คใบขับขี่ พอจบเรื่องแมเรียนก็ออกเดินทางต่อ แต่ตำรวจคนนั้นก็ยังคงขับรถตามเธอมาอยู่นะครับ แมเรียนจึงแวะเข้าไปในร้านขายรถมือสอง เพื่อเอารถไป turn และซื้อคันใหม่ ส่วนตำรวจที่ตามมานั้นก็จอดดูลาดเลาอยู่ด้านนอก แมเรียนตอนนี้เธอรีบมาก เธอต้องการซื้อรถเดี๋ยวนี้ และตอนนี้เลย คนขายก็งงสิครับ คนบ้าอะไรจะซื้อรถ ไม่ตรวจสภาพรถก่อนเลย ไม่ลองขับด้วยซ้ำแถมยังจ่ายเงินสดอีก ตำรวจกับคนอื่นๆเห็นได้ชัดเลยว่าเธอมีพิรุธเป็นอย่างมาก แมเรียนออกเดินทางต่อกับรถคันใหม่ของเธอ และในเวลาเดียวกันนั้น ทางบริษัทของเธอก็รู้แล้วว่าแมเรียนแอบขโมยเงินไป และพวกเขาก็กำลังเร่งตามหาตัวเธอ และก็นี่แหละครับ ผลของการไม่เช็คสภาพรถ พอตกดึกฝนตกลงมาหนักๆ รถเนี่ยขับยากเลยทีนี้ โอ้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน แมเรียนทนขับรถต่อไปเรื่อยๆ แม้จะมองไม่เห็นทางจนเธอไปโผล่ที่เบสโมเตลแบบไม่รู้ตัว ลักษณะก็เหมือนห้องแถวบ้านเรานะครับ ส่วนด้านหลังของโรงแรมนั้นจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง และดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ซะด้วย ไม่นานนอร์แมนเจ้าของที่พักก็ออกมาต้อนรับแมเรียน คือห้องพักของพี่แกเนี่ยมันว่างทั้งสิบสองห้องเลยนะครับ ไม่มีคนมาพักเลย แมเรียนก็ลงทะเบียนเข้าพักด้วยชื่อปลอมและที่อยู่ปลอม นอร์แมนเลือกห้องพักหมายเลขหนึ่งให้กับเธอ เพราะว่ามันใกล้ออฟฟิศของเขา ถ้าเกิดว่าเธออยากได้อะไรก็สามารถเคาะกำแพงเรียกได้เลย แมเรียนเธอก็หิวนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักเลยออกไปกินไม่ได้นอร์แมนจึงชวนเธอเข้าไปกินมื้อค่ำในบ้านด้วยกันถ้าเกิดว่าไม่รังเกียจพอนอร์แมนกลับออกไปแมเรียนก็หาวิธีซ่อนเงินโดยการเปลี่ยนมาใช้หนังสือพิมพ์ห่อแทนสักพักก็มีเสียงผู้หญิงแก่ดังออกมาจากในบ้านของนอร์แมนแม่ของนอร์แมนนั่นเองครับคุณแม่ไม่พอใจอย่างมากที่นอร์แมนชวนผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาทานอาหารค่ำในบ้านและเมื่อคุณแม่ไม่อนุญาตนอร์แมนก็เลยได้ยกอาหารออกมาให้เธอกินด้านนอกทั้งสองคนนั่งทานอาหารไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนอร์แมนเนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องนกเป็นพิเศษนกในห้องนี้ทั้งหมดพี่แกเป็นคนสตาฟเองหมดเลยนอร์แมนไม่เคยออกไปเที่ยวกับเพื่อนพี่แกอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเพราะว่าเขาคิดว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือคุณแม่จากนั้นแมเรียนก็ถามถึงแม่ของนอร์แมนว่าทำไมเธอถึงพูดจาหยาบคายกับลูกแบบนั้นนอร์แมนก็ตอบไปว่าผมอยากแข็งข้อกับแม่อยู่นะแต่ผมทำไม่ได้เพราะว่าแม่ของผมมีอาการทางจิตแมเรียนจึงแนะนำนอร์แมนให้พาคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนอร์แมนได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจมากๆเพราะว่าแม่ของเขาไม่ได้บ้าเธอก็แค่คุมสติไม่ได้แค่นั้นระหว่างการสนทนาเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่านอร์แมนเนี่ยชอบพูดจาเหมือนคนโรคจิตแมเรียนถึงกับรู้สึกกลัวเลยทีเดียวแมเรียนก็ขอตัวไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเธอต้องรีบออกเดินทางสาเหตุที่นอร์แมนให้แมเรียนพักห้องหมายเลขหนึ่งก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่แกเนี่ยได้แอบเจาะรูเอาไว้จะได้แอบดูง่ายๆณตอนนั้นแมเรียนมีแผนจะเอาเงินกลับไปคืนเพราะว่าเธอกลัวความผิดแต่สุดท้ายเธอก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปเธอฉีกมันทิ้งแล้วโยนลงชักโครกจากนั้นเธอก็อาบน้ำอย่างสบายใจแต่จู่ๆก็มีเงาของหญิงแก่ถือมีดเข้ามาหาเธอหญิงแก่กระหน่ำแทงแมเรียนอย่างไม่ยั้งเธอแทงจนหนำใจแล้วเดินหนีไปปล่อยให้แมเรียนนอนตายอยู่ตรงนั้นจากนั้นไม่นานก็มีเสียงทะเลาะกันออกมาจากในบ้านนอร์แมนตกใจมากที่มือของแม่เขาเปื้อนเลือดนอร์แมนรีบวิ่งกลับมาดูแมเรียนทันทีและเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นแมเรียนตายแล้วเขาจึงต้องทำหน้าที่ลูกเก็บกวาดทำความสะอาดสิ่งที่แม่ทำไว้นอร์แมนนำร่างของแมเรียนไปใส่ไว้ที่ท้ายรถพร้อมกับเอาของใช้ต่างๆของเธอยัดลงไปด้วยแม้กระทั่งเงินจากนั้นนอร์แมนก็เข็นรถลงบ่อโคลนหลังโรงแรมเพื่อทำลายหลักฐานตัดมาที่ไลลาน้องสาวของแมเรียนเธอกำลังตามหาพี่สาวของเธอเพราะว่าเธอคิดว่าแมเรียนจะต้องมาหาแซมแน่ๆไลลาเล่าทุกอย่างที่พี่สาวเธอทำให้แซมฟังแต่แซมก็ไม่รู้ไม่เห็นและอีกอย่างแมเรียนก็ไม่ได้มาหาเขาด้วยไม่นานก็มีนักสืบคนหนึ่งเดินเข้ามานักสืบคนนี้มีชื่อว่าอาโบแกสพี่แกโดนจ้างมาให้สืบคดีนี้และตามหาตัวแมเรียนจากนั้นทั้งสามคนก็คุยกันและจะช่วยกันออกตามหาแมเรียนคือณตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งตำรวจนะครับถ้าเกิดว่าแมเรียนเอาเงินมาคืนเรื่องก็จบนักสืบเริ่มจากการหาข้อมูลโรงแรมที่อยู่แถวนั้นจนไปถึงโรงแรมของนอร์แมนนักสืบก็บอกตรงๆไปเลยว่าเขามาตามหาคนในรูปนี้คุณพอจะเคยเห็นไหม นอร์แมนก็โกหกแบบมีพิรุธนะครับพูดจาวกไปวนมาแต่นักสืบก็ยังนิ่งๆอยู่เพราะว่ากลัวไก่ตื่นก่อนที่นักสืบจะกลับออกไปพี่แกก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่หน้าต่างนอร์แมนก็บอกว่าอ๋อนั่นแม่ผมเองเธอมีอาการทางจิตนะไม่มีอะไรหรอกนักสืบจึงอยากจะเข้าไปคุยกับแม่ของนอร์แมนเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่นอร์แมนก็ไม่ยอมให้คุยนะครับนักสืบก็เลยต้องยอมกลับไปก่อนนักสืบรีบโทรศัพท์ไปหาไลล่าและบอกว่าเขามั่นใจว่าแมเรียนเคยมาพักที่โรงแรมนี้ผมได้ข้อมูลเยอะเลยแต่มันก็ยังมีข้อมูลบางอย่างที่ขาดหายไปผมจะขอกลับเข้าไปคุยกับแม่ของนอร์แมนก่อนอีกหนึ่งชั่วโมงผมจะกลับไปหานักสืบขับรถกลับเข้าไปในโรงแรมแต่คราวนี้เขาไม่พบใครพี่แกก็เลยแอบย่องเข้าไปในบ้านทันใดนั้นหญิงแก่แม่ของนอร์แมนก็เดินออกมาและฆ่านักสืบทิ้งซะคือจะตายก็ตายง่ายๆเลยนะตัดมาที่ไลลาเธอกับแซมก็รอนักสืบจนเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่นักสืบก็ยังไม่มาเธอก็เลยกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแซมก็เลยขอไปเช็คที่โรงแรมเองเลยแต่เมื่อไปถึงก็ไม่มีใครออกมาต้อนรับเขาเลยมีเพียงหญิงแก่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างเท่านั้นแซมกลับมาบอกไลล่าว่าที่โรงแรมไม่มีใครเลยเราไปหานายอำเภอดีกว่าให้เขาช่วยเราจากนั้นทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปหานายอำเภอและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนายอำเภอจึงโทรไปหานอร์แมนแล้วถามว่ามีนักสืบเข้าไปหานายหรือเปล่านอร์แมนก็ตอบมาเพียงว่ามีนักสืบคนหนึ่งเข้ามาหาผมเขามาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เขากลับไปแล้วไลล่าก็งงสิครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนักสืบโทรมาบอกเธอว่าจะขอกลับเข้าไปคุยกับแม่ของนอร์แมนก่อนนายอำเภอที่ได้ยินแบบนั้นก็งงเช่นกันเพราะว่าแม่ของนอร์แมนตายไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วฉันยังไปร่วมงานศพอยู่เลยคดีนี้เป็นคดีดังของเมืองเราแม่ของนอร์แมนฆ่าสามีใหม่ของตัวเองเพราะว่าเธอรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วจากนั้นเธอก็ฆ่าตัวตายตามแต่แซมก็ยังยืนยันอีกเสียงว่าตอนเขาไปเขาเจอผู้หญิงอยู่ในบ้านจริงๆตัดกลับมาที่นอร์แมนอ้าวซ้ายขวาซ้ายพี่แกก็อุ้มแม่ไปหลบที่ห้องใต้ดินก่อนเพราะว่าเขารู้ว่าจะต้องมีคนมาตามหาแม่แน่ๆไลล่ากับแซมเลยวางแผนจะเข้ามาหาข้อมูลในโรงแรมด้วยกันโดยการแกล้งเป็นคู่รักสามีภรรยาและทำการเปิดห้องตามปกติพอนอร์แมนเผลอทั้งสองคนจึงเริ่มสำรวจห้องพักทุกห้องแต่มันก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับไลล่าเลยจะเข้าไปหาแม่ของนอร์แมนในบ้านโดยให้แซมชวนคุยเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาไลล่าพอเข้าไปในบ้านเธอก็ไม่พบใครเลยเจอแต่เตียงนอนที่มีรอยกดทับเหมือนกับว่ามีใครสักคนนอนอยู่ตรงนี้นานมากๆนอร์แมนก็รู้ตัวแล้วว่าเขากำลังโดนถ่วงเวลาพี่แกก็เลยเล่นงานแซมจนสลบไปแล้วรีบกลับเข้าไปในบ้านไลล่าพอเห็นแบบนั้นเธอจึงรีบเข้าไปหลบในห้องใต้ดินและเธอก็ได้พบกับแม่ของนอร์แมนแต่ทว่ามันคือศพนะครับแม่ของนอร์แมนนั้นตายไปแล้วจริงๆและหนังก็เฉลยว่าฆาตกรหญิงแก่นั้นแท้จริงแล้วก็คือนอร์แมนนั่นเองพี่แกแต่งตัวเป็นแม่ของตัวเองและตอนนี้เขาก็กำลังจะฆ่าไลลาเป็นรายต่อไปแต่ก็โชคดีนะครับเพราะว่าแซมเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน จากนั้นนอร์แมนก็ถูกนำตัวส่งตำรวจ จิตแพทย์ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่านอร์แมนเนี่ยเป็นคนมีสองบุคลิก อีกบุคลิกหนึ่งเป็นตัวเอง อีกบุคลิกหนึ่งเป็นแม่ ซึ่งบุคลิกที่เป็นฆาตกรนั้นก็คือบุคลิกที่เป็นแม่นั่นเองครับ สาเหตุที่นอร์แมนเป็นแบบนี้ เป็นเพราะว่าตอนเด็กเขามีปม ตั้งแต่พ่อแท้ๆของเขาตายไป นอร์แมนก็มีอาการทางจิต และได้ใช้ชีวิตกับแม่สองคนมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของเขาก็ไปมีสามีใหม่ นอร์แมนก็เลยเกิดอาการห่วงแม่ ก็เลยฆ่าแม่กับผัวใหม่ทิ้งซะ และด้วยความรู้สึกผิดที่ฆ่าแม่ของตัวเอง นอร์แมนก็เลยไปขโมยศพของแม่มาสตาร์ฟเอาไว้ หลังจากนั้นนอร์แมนก็พูดคุยกับศพของแม่อยู่ในบ้านคนเดียวนานหลายปี จนเขาสร้างบุคลิกที่เป็นแม่ขึ้นมา และดูเหมือนว่าตอนสุดท้าย บุคลิกที่เป็นนอร์แมนมันจะหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงแค่บุคลิกของฆาตกร และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ย ถึงหนังจะเก่าแล้ว แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นหนังที่ดีใช้ได้เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ